สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam และเพื่อนๆชาวเฟซบุ๊กนะครับ Happy New Year เพิ่งผ่านปีใหม่มาวันนี้วันที่2วันนี้ก็ไปเที่ยวมาแล้วก็ เห็นว่าเอ้ยเนี่ยผมยาวแต่ไม่มีเวลาไปตัดผมเลยก็เลยจะมาสอนเพื่อนๆนะสอนเพื่อนๆมัดผม5ทรงเดี๋ยวจะสอนมัดผมนะโอเค ทรงแรกชื่อทรงว่า ทรงอะไรวะทรงแมลงสาบก็ได้อะก็คือเนี่ย มีหวีเอาหวีนะแบ่งเนี่ยสองข้าง ทรงแมลงสาบ คิดชื่อทรงได้นี่มัดไป หนึ่งอย่าง มัดนี่ มัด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  อีกข้างมัดเหมือนกัน มัดเข้าไปเลย มันไม่แน่นหรอก นี่ ทรงแมลงสาบ <laughs> อันนี้ก็แบบเอาไว้ไปเดินตลาดใสๆทรงนี้นะ ทรงนี้ไปเดินตลาดใสๆดูโดนนะสิเชื่อหลายๆคนเดี๋ยวต้องทำตามโอเคมาทรงที่2กันทรงที่2แกะออกก่อนโอ้ยเจ็บ แกะออกนะ นี่ ทรงที่2ก็คือก็เหมือนทรงแมลงสาบแต่ทีนี้เราจะเก็บข้างหน้าไว้ มัด โอ้เจ็บว่ะหนึ่งยางไม่กินหัวเจ็บเลย มัด แมลงสาบไม่ใช่ทรงแมลงสาบนะ มัดเนี่ยให้เหลือข้างหน้าไว้ปัดนิดนึง นี่ ซึ่งอันนี้ก็จะแบบทรงญี่ปุ่นหน่อย ตั้งชื่อทรงนี้ว่ามาเรียโมซัง <laughs> ตลกไหมไม่ตลกนะที่จริงมันดูดีนะ มาเรียโมซังนะอันนี้ก็แบบเอาไปนั่งเรียนใสๆออกไปนั่งเรียนไปเดินตลาดก็ได้เดินห้างก็ได้เดินคลองถมอะไรอย่างนี้ ดูดี อ่ะทรงที่3ทรงที่3มันไม่ยากเลยนะโอ้เจ็บว่ะก็คือเดี๋ยวให้ดู ที่จริงเราไม่ได้ fix หรอกว่าแบบ จะเอาอะไรมารัดเนี่ยที่ใช้อยู่เนี่ย ยางมัดแกงนี่แหละก็รัดไปโหอยู่ตั้งไกลใครจะมามองว่าใช้อะไรรัดผมใช่ไหม ทรงที่3ดึงฟืดทำมือนี้ทำมือนี้ทำมือนี้นะดึงฟืดตัว รัดแน่งเลย ตรงนี้ มันชื่อทรงว่า ซามูไรโฮ เพราะแบบบางคนไม่ชอบแบบมันชี้แบบนี้ใช่ไหมมันเหมือนผู้กันอะไรนะไม่ชอบจับไม่แหวก นี่มันก็จะบานๆนี่ซามูไร เห็นไหมเท่เท่าไหร่แล้วก็อีกทรงหนึ่งอันนี้ชื่อทรงว่าซามูไรนะ มาทรงใหม่อันนี้เราเหมือนทรงซามูไรแต่เรา มัดจุกข้างหลัง มัดจุกข้างหลังอ่ะ มันก็มองไม่เห็นใช้กระจกเลยมัน โอ้ยเจ็บว่ะ อะไรบางคนถามการทำที่อะไรเนี่ยอ๋อกูก็สอนเขามัดผมไง เนี่ยโอ้ยผมดูข้างหน้า นี่ จะบอกนะใช้ยางมัดแกงดีนะจริงๆผมก็เถอะมันเจ็บแต่ว่ามันรัดแน่นดีนะรัดอยู่นะ นี่ เสร็จแล้วมองข้างหน้าคุณทรงซามูไรปุ๊บนี่มีสองปุ๊บเลย เท่ปะล่ะ นี่ปอนผมปอนหน้าตัดนิดนึง <laughs> เท่ดิเท่ดิ เท่ดิเอาไปทำตามกันนะ ทรงที่สี่แก้ว โอ้ยเจ็บว่ะ ก็ คนไปเห็นใครเดินตลาดอะไรเงี้ยเจ็บว่ะมัดผมอะไรกันไก่กาอะไรเล่แบบ อยากให้มัดมันที่ดีอะไรมันเจ็บมาแกะไม่ออกอ่ะโอ้ย เฉย มันกินผมอ่ะ มันดิโอ้ยสัตว์เอ้ย ผมออกอันนี้เมื่อกี้ทรงสามจุกนะ เอาไว้ทำอะไรเอาไปไหนได้เอาไปงานแบบใส่ชุดสูทเนี้ย ไปดินเนอร์ออกเดทกับสาวก็ได้นะทรงต่อไปนะ ทรงต่อไปชื่อทรงฟักทองอันนี้หลายคนทำบ่อย มาจุกนี้ อันนี้ก็ทำบ่อยนะไม่รู้หรอกว่ามันช่วยอะไรได้แต่ มัดนี่ไงทรงฟักทองนะก็คือมันจะต่างจากทรงซามูไรตรงแบบเนี่ยมันจะมีผมข้างหน้าทรงซามูไรเสยนี่ทรงซามูไรทำมืออย่างนี้นะก็เสยขึ้นไปก็รวบหมดอย่างนี้ไงอุ้ยอุ้ย ผมเด้งมาแล้ว นี่ก็จะมีจุกแต่ว่าก็มีผมข้างหน้าติดนี่เท่ๆเก๋ๆอ่ะเท่ดีเนาะ ก็คือ มาสอนทำผมนี้เผื่อเพื่อนๆแบบว่าเอาไปใช้ในโอกาสต่างๆอะไรเงี้ยแบบมันใช้ได้หลายงานนะจะบอกก่อน ก็ดี ก็วันนี้มาสอนแค่นี้นะ ก็ Happy New Year ทุกคนไปเที่ยวไหนมามีของฝากไหมมีของฝากไหมก็บ๊ายบายไว้วันหลังจะมาทักทายใหม่นะบ๊ายบาย